สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมพระนะครับ ส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็น พิรอดแขนนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพใช้มาเลยนะพี่ๆนะครับสภาพใช้มาเลยนะครับแท้ดูง่ายนะครับ ก็คือถึงจะสภาพใช้นะครับ แต่ยังไม่ขาดไม่ซ่อมนะครับเนาะนะครับ ใช้แบบช้ำมาเลยนะเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ก็ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมทำไมผมถึงดูเป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะ เพื่อนๆพี่นะครับเนาะ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับเนาะว่าเครื่องรางนะครับเครื่องรางเขาไม่มีชื่อบอกนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับเขาก็มีศิลปะเอกลักษณ์นะครับเนาะ แต่ใจผมนะชิ้นนี้ผมไปทางหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนาะ เพราะพิรอดแขนนะครับเนาะมีสร้างหลายหลวงพ่อนะครับเนาะหลวงพ่อกลวยก็มีสร้างมันไม่มีนะหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับหลวงพ่อม่วงอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นเป็นยุคเก่านะครับเนาะ นะครับเขาก็สร้างกันมาเรื่อยนะครับแต่นะครับ ของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับเนาะท่านมักจะไม่ลงรักนะคุณผู้ชมนะท่านไม่ค่อยลงรักนะครับแล้วก็นะครับเนาะศิลปะที่ผม เห็นนะครับของท่านจะเส้นเชือกใหญ่ๆเนี่ยคุณผู้ชมนะเนาะจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็นะครับเนาะ อีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ผมใจไปทางหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับก็เพราะว่านะครับเนาะ ผมได้มาแถวบางพีนะครับเนาะแถวบางพีแถวหนามแดงนะครับเนาะ ผมได้มาแถวนั้นนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้เก่งแม่งหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเขาก็อยู่แถวสมุทรปราการนะครับเนาะถ้าใครที่ซื้อขายกับพระกับผมนะครับเนาะที่มันมีที่อยู่ผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ จะรู้ว่าผมอยู่สมุทรปราการนะคุณพี่นะครับมันก็ไม่ได้ประหลาดนะครับ <laughs> นะครับแค่ข้ามสะพานภูมิพลไปนะครับผมก็ใช่ไหมครับมันก็เข้าเขตบางพีนะครับหนามแดงเพราะผมก็ต้องวิ่งงานทั่วอยู่แล้วนะครับผมรับทำบัญชีนะครับผมนะลูกค้าผมก็อยู่ทั่วอยู่แล้วนะครับละแวกนี้นะครับเนาะ นะครับบางพีราม2อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ บางนาอะไรอย่างนี้ก็ไปทั่วนะครับสุขุมวิทนะครับ สาย3สาย4ก็ไปทั่วเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมได้มาทางนะครับ หนามแดงบางพีนะครับเนาะก็ทำให้แบบ สินใช่อะไรใช่ความเก่าก็ถึงยุคแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับสินใช่อะไรใช่แล้วก็ได้มาจากพื้นที่นะครับ ก็บอกตรงๆก็ไม่หลอกกันนะเพื่อนๆนะครับเจ้าของเก่าก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะครับนะ ก็นะครับ ก็ไปดูพระกันอย่างอื่นนั่นแหละเพื่อนๆนะครับก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็เลยเอามาโชว์นะครับว่าเป็นแบบของพ่ออะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ถามพ่อหรอกว่าคือของใครก็ใช้ติดตัวตลอดนั่นแหละนะเพื่อนๆนะครับก็ เกิดการพูดคุยกันอะไรกันก็เลย ก็รู้นะผมสายเครื่องรางนะครับเนาะก็เลย จีบตื้อๆเขามานะครับก็ ก็เลยได้มานะครับผมชอบเครื่องรางนะครับผมชอบเก็บแบบนี้นะครับผมชอบสะสมแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเห็นไหมครับ นะครับเก่าแท้ดูง่ายเลยนะครับเนาะแต่เนี่ยสภาพใช้มานะครับค่อนข้างช้ำนะครับแต่ ยังดีที่ยังไม่ขาดไม่ซ่อมนะครับเห็นไหมครับ เหนียวนะครับเนาะ ผ้าอะไรเหนียวดีนะครับผม นะครับก็ ต่ออีกนิดนึงนะครับเนาะเมื่อคลิปก่อนนะครับผมพูดประมาณว่านะครับเนาะพระในตำนานนะครับเนาะมันเปลี่ยนหน้าพระมาเหมือนแบบเปลี่ยนหน้าพระมาตั้งแต่ยุค 2500 นะครับเนาะ เซียนยุคป่าเขาเปลี่ยนหน้าพระแล้วก็หลังมาก็เปลี่ยนหน้าพระนะครับแล้วก็ที่ผมบอกกันกำลังจะเปลี่ยนหน้าพระเพราะ พวกวิทยาศาสตร์นะครับเขามามีผลนะครับเนาะนะครับ มันก็ต้องปรับตัวนะเพื่อนพี่นะครับเราจะมาแบบอยู่ในโลก ของเราเราก็โดนทิ้งนะครับผมนะ ถ้าเราไม่ปรับตัวตามวิวัฒนาการต่างๆเราก็โดนทิ้งอยู่ข้างหลังนะครับมันก็ธรรมดานะครับนะ อันนี้มันมีเหตุนะครับเพราะอาจารย์แถวบางแคนะครับอาจารย์ทอบางแคนะครับเขายังซื้อเครื่องสแกนโลหะเลยเห็นไหมครับนะ โลกมันเปลี่ยนโลกมันหมุนมันไม่พี่นะครับนะมันก็ต้องปรับตัวนะครับไม่ใช่แต่เราหรอกนะครับ มือใหญ่เขายังปรับตัวเลยมันไม่นะครับเนาะนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับที่ คืออยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับมองภาพในภาพรวมนะครับนะว่านะ คนเราจะเดินไปไกลกว่าคนอื่นนะมันอยู่ที่วิสัยทัศน์นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับวิสัยทัศน์นะครับ การมองไกลๆนะครับเพื่อนๆพี่นะครับไม่ได้อยู่แค่ว่าเราเรียนรู้อย่างนี้นะครับมันก็จะอยู่แค่นี้ไม่ใช่นะครับ เราจะรู้แต่ภาษาไทยไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับเราโลกมันหมุนไปภาษาอังกฤษถ้าเรามีความสามารถเราก็ต้องเรียนใช่ไหมครับภาษาจีนเรามีโอกาสเราก็ต้องเรียนนะครับ ถ้าเรามีโอกาสก็เรียนเผื่อไว้มันก็ไม่เสียหลายหรอกนะครับเราจะรู้แต่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ มันก็แค่นี้เองนะครับผม นะครับที่ผมบอกไม่ได้แค่วงการพระนะครับมันเหมือนการใช้ชีวิตการเรียนรู้ต่างๆนะเพื่อนๆนะครับมันก็ธรรมดานะครับผมนะก็แนะนำกันนะครับตามภาษา พี่น้องผองเพื่อนนะครับอย่าไปซีเรียสนะเพื่อนๆนะผมก็แค่อยาก ให้เราเปิด รับโลกใหม่ๆนะครับที่โลกมันหมุนไปนะครับเนาะเราจะได้ไม่ต้องแบบ ล้าหลังอะนะครับเนาะนะครับ จะไม่แบบเด็กยุคหลังมาบอก นะครับแก่เพราะเกิดนานอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะมันก็ไม่ทันเขาใช่ไหมครับนะมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ มันก็ต้อง ปรับตัวตามเขาไปนะเพื่อนๆนะตามยุคตามสมัยนะครับผมนะ มาครับมาลงกล้องกันนะเพื่อนๆนะเนาะ พิรอดแขนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเนาะนะครับ ก็ศิลปะก็ไปทางนั้นแล้วก็ที่มาก็ไปทางนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับหนามแดงนะครับบางพีนะครับผมนะ ก็ จะ มาพูดแบบเจ้าของเก่าเขาว่าหลวงปู่เผือกไม่ใช่นะเจ้าของเก่าก็ไม่รู้นะครับเพราะพ่อใครมาเขาก็ไม่ได้ถามเหมือนกัน นะครับเขาก็พ่อให้มาก็ใช้ติดตัวตลอดเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้แต่ ผมไปทางนั้นนะพี่นะนำมาลงกล้องกันนะครับเนาะ เพราะความเก่านะครับเนาะมันหลวงปู่เผือกมันก็นะครับมันก็สบายๆนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะ เพราะหลวงพ่อกลวยก็มีสร้างนะครับลองไปดูหลวงพ่อกลวยนะครับเนาะหลวงพ่อกลวยไม่เก่าเท่านี้นะพี่นะครับเนาะ หลวงปู่เผือกท่านเก่ากว่าหลวงพ่อกลวยนะครับเนาะท่านลึกกว่าหลวงพ่อกลวยน้อยนิดนึงนะครับเนาะ ท่านยุค 2,500 นะครับเนาะหลวงปู่เผือกนะครับท่านเป็นเกจิยุค 2,500 นะครับ ศิษย์ของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะเป็นนี่นะหลวงปู่ทองนี่คือเป็นศิษย์น้องของสมเด็จโตนะครับเนาะ ท่านก็คือหลวงปู่เผือกก็คือนะครับ ศิษย์มีครูองค์หนึ่งนะครับของท่านดีมีประสบการณ์นะครับ นะ เกจิชื่อดังสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับดูเห็นไหมครับ ก็นะครับเนาะมัน ก็เช่นเคยนะเพื่อนพี่นะเนาะ แท้ดูง่ายนะครับเนาะที่ให้ส่องๆนี่คือนะครับเนี่ยส่องๆว่านะครับ ไม่ขาดนะครับ <laughs> นะครับไม่ขาดไม่ซ่อมนะครับเนาะนี่นะครับเพราะของเขา แท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูนะครับเป็นพี่ร่อนดูข้างในดีกว่านะครับ นี่นะครับผม นะครับแต่ผมเนี่ยเพื่อนพี่ดูนะครับ ดูสภาพผ้านะเพื่อนพี่นะ ผมพยายามมองอยู่นะครับว่านะครับ เป็นผ้าแบบผ้าดิบอะผ้าดิบแบบห่อศพอะผ้ามัดตาสังนะครับเนาะ เพราะพิรอดแขนส่วนมากจะเป็นแบบ เจ้าของแบบมีอาถรรพ์นะครับเนาะมาสร้างนะครับแต่ นะครับ แต่ที่เขานิยมสร้างกันนะครับก็จะเป็นผ้าดิบ มัดตาสังผ้าดิบห่อศพนะเพื่อนพี่นะผ้าดิบห่อศพนะครับแล้วก็พวกผ้าจีวรนะเพื่อนพี่ นะครับผมก็พยายามดูนะครับเนาะ นี่ดู ผ้าเขามีความหนานะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ใจหนึ่งก็ไปทางนั้นแหละนะครับผ้าดิบห่อศพแต่นะครับไอ้ใจหนึ่งผมก็ที่ว่าเป็นจีวรเพราะอะไรนะครับเขามีเนี่ยไอ้เนี่ยครับจ้ำส้มๆเนี่ยนะครับสีส้มๆนะครับเนาะ เนี่ยนะครับนะแต่ส่องดูดีๆก็เหมือน <laughs> ก็เหมือนแบบ เป็นรอย อะไรนะรอยสนิมอะเห็นไหมครับ คือการเก็บรักษาหรืออะไรเห็นไหมครับจ้ำๆนะครับมัน เนี่ยดูดีๆนะครับเนาะ ก็เลย อันเนี้ยยังลังเลนะครับที่ เนี่ยที่ผมได้มาสักพักแล้วนะครับที่ผมได้มาเนี่ยไม่กี่วันนี้แหละแต่ก็ไม่ได้มาเพิ่งได้มานะครับ ก็ 3-4 วันนี้แหละนะครับที่ผมเพิ่งจะมาลงคลิปนะครับเนาะ ก็เลยเอาองค์อื่นมาลงก่อนนะครับเพราะเนี่ยนะครับ เนี่ยผมเนี่ยเหลืองๆเนี่ยผมมองเป็น จีวรหรือผ้าดิบห่อศพนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะแต่มันก็เห็นไหมครับมันดูดีๆนะครับมันก็เป็นแบบ ไอ้เหมือน แบบการเก็บรักษานะเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่ได้อยู่ ดูดีๆมันไม่ได้อยู่ในผ้านะคุณพี่นะมันอยู่ข้างนอกนะมันเหมือนแบบ เนี่ย ดูนะครับเนาะมันเหมือนเกิดจากการใช้หรือการเก็บรักษาไหมครับมันอยู่ตรงผิวข้างนอกนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะก็เห็นไหมครับ ก็เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะพี่ครับเนาะก็ดูไอ้นี่กันไปพูดคุยกันนะพี่นะครับเห็นไหมครับ พูดคุยกันนะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่ แต่ผ้าเขาหนาไงครับเห็นไหมครับนะมันเหมือนผ้าดิบไปที่ใช้ในงานอย่างนั้นนะพี่นะ นะครับ นี่ ก็โอเคนะครับผมนะก็วันนี้มีงานหนูนะไป บางใหญ่นะครับเนาะ ไปบางใหญ่เลยบางใหญ่ วิกิ่งบางใหญ่ไปนะครับเจ้าหนึ่งแล้วก็วนเข้า345นะครับเนาะ ถนน345แล้วก็วนมาเนี่ยตรง แถวบางบอนนะครับเนาะวันนี้มี3เจ้านะครับก็ ชมกันเท่านี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่ แวะรับชมนะครับแล้วก็กดติดตามกันมานะครับแวะทักทายพูดคุยกันนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะ กด Subscribe ช่องนะครับเนาะให้ผมด้วยนะครับเนาะไว้ชมพระส่องพระด้วยกันนะครับเนาะ เล่นๆเพลินๆนะครับนะผมไม่ ทะเลาะกับใครนะครับเนาะก็ เล่นๆเพลินๆแล้วกันนะครับผมนะ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ